ท่านเกษตรอำเภอนะครับเจ้าหน้าที่ ทุกท่านนะครับในกลุ่มสมุนนะครับซึ่งความสัมพันธ์ในสนาม เพื่อนำไปสู่ความสัมพันธ์ในการทำงานส่งเสริม เอ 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 นะครับก็ เป็นว่า เป็นว่าพิธีเปิดกีฬาของเรา นะครับเรียบร้อยแล้วนะครับผม ข้าพเจ้าคือนักกีฬาสมัครเล่น และขอปฏิญาณว่า ข้าพเจ้าจะแข่งขันกีฬา
นักกีฬาถ้าเยอะไปแบ่งมุกดาหารกับนครพนมบ้างก็ได้ขอบคุณสกลนครค่ะ ทีมเจ้าภาพจังหวัดมุกดาหาร
ไม่มีไม่มีโยน ไม่มีโยนสุ่มเสี่ยงครับสุ่มเสี่ยง ว่าแล้วเสี่ยง
น้องสาวงามดรัมเมเยอร์เดี๋ยวมีโชว์ต่อไปนะคะ
และสุดท้ายนะครับจังหวัดนครพนม
ขอเสียงนครพนมหน่อยจ้า
เล่นมุกมันเป็นการเล่นมุก โอเคดรัมเมเยอร์ตกไหมดรัมเมเยอร์คัดมา balance กันมากนะครับ
แค่คนเดียว ขอบคุณนครพนม ขอบคุณท่านประธาน
พวกเรานักกีฬาใจกล้าหาญเชี่ยวชาญชิงชัยไม่ย่น
ไม่เข้าให้หนึ่งพันพอเกียร์ครับถ้าไม่เข้าพอเกียร์
กีฬาเป็นยาวิเศษแก้กองกิเลสทำคนให้เป็นคน
Okay. Yeah.
สองสาม
ผลของการฝึกตน เล่นกีฬาสากลตาลาลา ใจคอมั่นคงสมศักดิ์รู้จักที่นี้ที่ไรรู้แพ้
นครนครเมืองเพนนครนครเมืองเพนเอานครนคร พอประดงเป็นฝ่ายใช้ โอ้ย สุดยอดเอาก็เอาเตะเข้าไปเตะเข้าไปนครพนมมุกดาหาร เอาก็เอาเตะเข้าไปเตะเข้าไปนครพนมมุกดาหาร โอ้ยยังเหมือนจะเจอ
<laughs>
นครพนมไปไม่ขึ้นเลยไม่ขึ้นเลยกางเกงหลวมกางเกงหลวมถือเลยถือเลยนครพนมถือเลยจะไม่อยู่ในที่ถือไปอยู่ในที่ถือไป นครพนมไปใส่กางเกงเวทมาไปใส่กางเกงหลวมมานครพนมเอา ได้ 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 ยังเหลือเวลายังเหลือเวลา
ร่างกายกำยำล้ำเลิศกล้ามเนื้อก่อเกิดทุกแห่งหนแข็งแรงทรหด อดทนว่องไวไม่ย่นระย่อใคร ฮึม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 กีฬากีฬาเป็นยาวิเศษฮ่าให้ฮ่าให้กีฬากีฬาเป็นยาวิเศษแก่กองกิเลสทำคนให้เป็นคน ผลของการฝึกตน เล่นกีฬาสากลตาลาลา ใจคอมันคงสมศักดิ์รู้จักที่นี้ที่ไรรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยไว้ใจได้ชั่วทั้งรักชัง ฮึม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 กีฬากีฬาเป็นยาวิเศษฮ่าให้ฮ่าให้กีฬากีฬาเป็นยาวิเศษแก่กองกิเลสทำคนให้เป็นคน ผลของการฝึกตน เล่นกีฬาสากลตาลาลา ร่างกายกำยำล้ำเลิศกล้ามเนื้อก่อเกิดทุกแห่งหนแข็งแรงทรหด อดทนว่องไวไม่ย่นระย่อใคร ฮึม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 กีฬากีฬาเป็นยาวิเศษฮ่าให้ฮ่าให้กีฬากีฬาเป็นยาวิเศษแก่กองกิเลสทำคนให้เป็นคน ผลของการฝึกตน เล่นกีฬาสากลตาลาลา ใจคอมัน คงสมศักดิ์รู้จักที่นี้ที่ไรรู้แพ้รู้ชนะรู้อาภัยไว้ใจได้ชั่วทั้งรักชัง ฮึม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 กีฬากีฬาเป็นยาวิเศษห้าให้ห้าให้กีฬากีฬาเป็นยาวิเศษแก่กองกิเลสทำคนให้เป็นคน ผลของการฝึกตน เล่นกีฬาสากลตาลาลา